หมดเจ็บเจ็บหนักมากเจ็บหนักมากจ้า
เหลือตัวเดียว
ข้าพเจ้าเนรคุณแผ่นดินตรงไหนหรือท่านพี่
โอเค
มันจ้าซะเหลือเกิน
ยิวตายเลย
พักสายตาเถิดนะคนดี หลับลงตรงนี้
โอ้โหนี่กูเพิ่งมาได้ครึ่งทางเขาอ่ะไอ้เหี้ยคนเหี้ยอะไรยิงไวใช่ไหม ไอ้เหี้ยนี่แดกเมาส์เข้าไปแน่เลย ดูมันเล่นดิ แล้วเผลอนี่ตื่นเช้ามาโอ้โห กะเพราเครื่องในไส้เมาส์ครับ ขอ ดี พี ไอ สองพัน ใส่สคริปต์ด้วยไหมคะ ใส่สคริปต์ด้วยก็ดีฮะ คนเหี้ยอะไรแม่งดูสกอร์เหี้ยแม่งห่างกูโคตรเยอะเลย
กูได้เกิดแล้ว กูจะเกิดวันนี้วันนี้
มา
วันนี้กูต้องดังเฮ้ยเฮ้ยตา
ใครมากูวะ เฮ้ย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 
ยโอ้โอ้โอ้
ครับโค้ชมันไกลจริงครับโค้ชเล่นยากมากเลยครับโค้ชตอนเนี้ย กำลังเข้าซีเมนต์ครับโค้ชครับ ตอนนี้ผมกำลังเข้าซีเมนต์ครับโค้ชกำลังว่าจะไปเก็บกล่องครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปบาแลกต่อครับโค้ชครับใจเย็นนะครับโค้ชตอนนี้ตังค์ไม่ค่อยมีครับขอฟังก่อนครับโค้ชครับครับโพสโอเคครับโพส ได้ครับโพส
ผมขอชุบแป๊บนึงนะครับ
เอ้าไม่ใช่มึงมึงไปปูสโมยมาทำไมแล้วมึงจะยิงยังไงล่ะบักทิศ
ที่หนึ่ง
เอ้ยไปปาสโมยมันวิ่งมาหาไอ้ไอ้เฮ้มันอุ้ย
น็อกครับ น็อกหมดแล้วจ้ะแต่ตัว อุ้ยน็อกน็อกน็อกมาน็อกมา อุ้ยโอ้โห คุณปั๊บใจเย็น
อ้าวมัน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 
อย่าเดี๋ยวข้างบน ผมโดนแฟดอ่ะ
โอ้ยโอ้ตายตายตายกูตายเออเออเออ
ปืนไฟบอด
จะทำอะไร
ไอ้เหี้ยกูมาโดนบอดไฟยิงตายเหี้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาบอกเขาบอกหัวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลัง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 
โอ้โห
น้องหนึ่ง ก็แตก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 ข้างบน หมอกูห้าวจัดไอ้เหี้ย
เอ้าผมยิงใครวะน่ะยิงจ่า
กูเมื่อกี้กูทำไมเนี่ย
แล้วจ่าไปนอนทำอะไรตรงนั้นแล้ว
แล้วแล้วเมื่อกี้กูทำไมเล่าพูนหมดแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
โอ้ แล้ว
อยู่ข้างบนนู่น
เอ้ามันก็โดดยิงแบบวอลแฟร์เนี่ย
ไม่แต่มึงอะไปแบบวอลแฟร์ไม่ได้ปิดที่มันหรอกปิดที่มึงเนี่ยไอ้หมอ
ได้ครับมันยิงได้
มึงจะรีบไปไหนมึงใจเย็นดิเทนมันอ้อมอยู่
แล้วโอ้โหแล้วจ่าไปคานตรงนั้น
ไม่ไม่ที่อันนี้ก็ไม่ได้ผิดที่กูผิดที่มึงอะมึงไม่ดูดีๆหรอก
จ่าลงเซตบัตรเลยเดี๋ยวผมยิงเอง เชื่อใจ
โอ้โหจ่ายยิงเองกูยังเห็นมึงนอนอยู่ข้างกูอยู่เลยเมื่อกี้เนี่ย
มันอยู่ข้างล่างผมโดนในน้ำยิงโอ้โหผมขอโทษได้ไหมล่ะมีผมกับคุณป๊อปอยู่จ่ากลัวอะไร
แต่ โอ้กลัวดิโดยโดยเฉพาะพวกมึงสองตัวเนี่ยกูกลัวมากเลยตอนเนี้ย
ใช่ไหมคุณป๊อป